เคครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ ทุกคนน่ะ อยู่กันใน ช่องจูล่งChannel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับจูล่งไดอารี่ part 2อ่ะ ตอนที่2ไอตอนที่2เนี่ย ผมจะทำเกี่ยวกับผมไปเที่ยวค่ายลูกเสือ คือมันจะเป็นไง ไปรับชมกันเลย วันนี้พิเศษหน่อยเป็นแอนิเมชันไป โอเค คือตอนที่ไปค่ายลูกเสือนะ ตื่นมาประมาณ ตี 5:50 ตื่นมาก็หยิบผ้าขนหนูเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำเสร็จแล้วก็ ออกมาแต่งตัวลูกเสือเตรียมของให้พร้อม แล้วก็ไปกินข้าว พอกินข้าวเสร็จปุ๊บ ก็ขับรถไปโรงเรียนประมาณ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วกัน พอไปถึงโรงเรียนปุ๊บก็ ประมาณ 7:30 ทันพอดีเลยรถมา 8 โมงคือ วันนั้นนะผมมีความสุขมากเพราะได้ไปโรงเรียนเร็วมาก พอ ไปถึงใช่ไหมผมก็ไปซื้อพวก ขนมมากินบนรถด้วย พอเอา ขนมขึ้นมาปุ๊บ ก็กินไปบางอันนะครับ บางอันก็แบ่งให้เพื่อนบ้าง คือที่บนรถอะตอนขาไปอะสนุกมากเลย เปิดเพลงเยอะ แต่ก็ไม่เท่าขากลับ <coughs> โอเค มาต่อเลยเจ็บคอนะ พอเสร็จแล้วผมก็เลย ไปแบบ หาอะไรทำบ้าง ฟังเพลงบ้าง นอนหลับบ้าง แล้วก็ ผ่านไปสักพัก ก็ถึงค่ายลูกเสือแล้ว ค่ายลูกเสืออยู่ที่วังน้ำเขียวใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ วังน้ำเขียว คือพอผมไปที่นั่นปุ๊บใช่ไหม คือบอกเลยว่าที่นั่นน่ะหนาวมาก คือแบบ ในใบเขาบอกว่าเตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วย เพราะว่าค่อนข้างหนาว ไม่ค่อนข้างหรอก แต่อย่างหนาวเลย หนาวจริงๆ พอไปถึงปุ๊บ วิทยากรก็ให้ขนของมาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ตรงที่ผมวาดไว้เนี่ย พอเสร็จแล้ววิทยากรก็ให้ไปรวมที่ หอสังเกตการณ์ลูกเสือใช่แบบว่า <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ละ แล้วเขาก็พูดคุยกันบางครั้งพูดคุยถึงกฎหรืออะไรที่จะทำที่นี่ ซึ่งผมก็ นั่งฟังแต่ว่าตรงนั้นมันแบบพอผมนั่ง ลงไปแล้วมันแบบเจ็บเท้าอะไรยังไงก็ไม่รู้ ผมเลยต้องนั่งแบบชันเข่าขึ้นมา พอนั่งชันเข่าขึ้นมาปุ๊บผมก็ สบายหน่อย แต่เขาบอกว่าอย่านั่งแบบนั้น เพราะว่ามันเหมือนคนที่แบบ นำความทุกข์มาใส่ตัวยังไงวะ นั่นแหละ คือเสร็จแล้ว เขาอธิบายเสร็จแล้วก็ให้ไป เขาเลยเปิดกองให้ไปเปิดกอง ให้ไปเปิดกองเสร็จปุ๊บ แต่ว่าตอนนั้นน่ะผมก็เปิดกองยังไม่เสร็จเลยผมก็เหมือนแบบเป็นลมแดดไง เนี่ยผมบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วผมเป็นลมเนี่ย วิทยากรว่าเอาคนนี้จะเป็นลมเดี๋ยวมาช่วยกันหน่อยแล้วเขาก็มาปฐมพยาบาลผม พอปฐมพยาบาลเสร็จปุ๊บใช่ไหม เขาก็บอกว่าโหเขา จูล่งเป็นไรเนี่ย ผมก็บอกว่าผมอะเป็น ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะไม่ค่อยได้กินเลย เสร็จแล้วผมก็เลย ไปกินข้าวเที่ยงแล้วก่อนจะกินครูเขาบอกว่ากินเยอะๆนะเพราะว่า เดี๋ยวเป็นลมแดดอีก ผมก็ตอบรับไป พอกินข้าวเสร็จปุ๊บผมก็ไปซื้อน้ำซื้อขนมมากิน พอกินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เรียกรวมตัวกัน ไอ้ที่เดิมนั่นแหละที่ผมเล่าตอนนั้นน่ะ เสร็จแล้วเขาก็อธิบายอะไรบางอย่างแล้วก็ให้เล่นเกม แล้วทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเรา จะไปเข้าฐานทำกิจกรรมกันแล้วให้เอากระเป๋าอะไปเก็บ ทุกคนก็ดีใจมากจะได้ไปที่ห้องพักแล้ว นะครับ มันเป็นห้องพักรวมนะครับรวมทุกคนเลย ห้องพักหญิงก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งห้องพักชายก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ พอผมเอากระเป๋าไปเก็บปุ๊บเตรียมของปุ๊บ ก็เลยออกมาข้างนอก แล้วก็ ตั้งแถวออกไปเข้าฐานฐานแรกผมจำได้นะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสะพานแบบโยกเยกอะ นั่นแหละ ผมก็ ทำได้ดีมากเลยแต่ต่อไปมันเริ่มยากแล้ว อันต่อไปมันคือ ห่วงยางอะอันเล็กๆแล้วมันเป็นแบบยาวๆมากอะต่อกันเป็นรูปยาวๆมากให้เราเนี่ย ลอดออกไปให้ได้ คือนั่นแหละมันยากมากสำหรับคนอ้วนๆก็นั่นแหละ <laughs> ติดเลยติดเลย คือพอต่อไปเรื่อยๆฐานที่3มันก็เป็นที่โหนบาร์แต่ไม่ใช่โหนกลับหลังนะเขาให้โหนไปข้างหน้า ก็ไม่ต้องตีลังกาก็แค่ปีนขึ้นไปแล้วก็ กระโดดไปอีกฝั่งเลย แล้วฐานที่4ก็ เขาให้แบบ เดินบน แผ่นไม้เล็กๆห้ามตก คิดเสมือนว่าแบบอยู่กลางทะเลแล้วมีจระเข้อยู่ข้างล่างอ่ะ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ โอเคฐานต่อไปอ่ะ ฐานที่5ใช่ไหม ก็ มันเกี่ยวกับ ไอ้ ยางรถอีกแล้วแต่อันนี้ให้เราปีนขึ้นไปสูงมาก คือแบบเสียวเลย พอขึ้นไปได้ใช่ไหมผมก็ให้ข้ามอีกฝั่ง พอข้ามอีกฝั่งก็จะได้ไปอีกฐานต่อไป ฐานต่อไปน่าจะเป็น จำได้แล้ว มันเป็นเชือกอันนึงอ่ะเป็นเชือกคล้ายตะข่ายอ่ะให้ เราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นแบบข้างล่างเป็นน้ำนะอันนี้น้ำของจริง พอ เราข้ามไปได้แล้วใช่ไหม เขาก็จะให้ไปขึ้นแพ แล้วก็ข้าม เขาเรียกว่าอะไรอะข้ามไปอีกฝั่ง นั่นแหละ แต่บนแพนั้นน่ะ คือแบบ เขาเอาร่มชูชีพไม่ใส่อ่ะเสื้อชูชีพอ่ะ คือพอผมใส่ปุ๊บใช่ไหม คือมันคันมากมีมดเต็มเลย ผมก็พยายามปัดตัวพอถึงปุ๊บก็ถอดสบายสักทีแล้วปัดตัวอีกรอบ เสร็จแล้วผมก็เลย แบบไปอีกฐานสุดท้ายแล้ว น่าจะสุดท้ายจริงๆอ่ะ คือมันเป็นฐานที่แบบต้องเปียกเลยอ่ะ <laughs> ต้องเปียกจริงๆแหละ คือต้องถอด ไอ้ ไม่ใช่ถอดดิมันต้องเอาไอ้ กางเกง ส่วนข้างล่างอ่ะขึ้นมา เกือบ ตรงกกน.เลยอ่ะ พอให้เราอ่ะแบบข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็หนาวมากน้ำที่นั่นน่ะ โอ้โหกว่าจะไปได้ ทุกคนกรี๊ดกันมันเลย แล้วทีนี้ พอข้ามไปได้ปุ๊บก็นั่นแหละจบฐานสักที แล้วเขาก็จะปล่อยให้ผู้ปกครองอ่ะมา ส่งท้ายเด็กครั้งสุดท้าย พอต้องค้างคืนที่นั่น พอผมเสร็จปุ๊บใช่ไหม ผมก็เลยแบบ แต่แม่ผมไม่ได้ไปประมาณมืดๆหน่อย ทีนี้ ตอนใกล้มืดๆเนี่ยเขามีให้ทำ ให้มีแบบกิจกรรมรอบกองไฟ คือตอนกิจกรรมรอบกองไฟเนี่ยขอบอกเลยว่า ให้ไปแบบแสดงว่าเล่าเรื่องว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรนะคือก็พวกผมก็แสดงเรื่อง อะไรนะ เด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมใช่ผมจำได้แล้ว คือพอแสดงเรื่องเด็กเลี้ยงแกะปุ๊บ ทุกคนก็ สนุกกันมากเลยแล้วก็เต้นด้วย นั่นแหละแล้วจังหวะนั้นแม่ผมก็มาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยพอดีเลย แล้วก็เล่นกันอย่างเมามันเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่า ถึงเวลาที่เราจะเข้านอนแล้วก่อนจะเข้านอนให้แบบ เอาเพลงเลยนะ เราจะมาชุมนุมอะไรกันแหละ ให้จับมือกันด้วย เหมือนกีฬาสีแต่ก็ไม่ใช่ ก็นั่นแหละ เขาเลยปล่อยไปนอน พอ ปล่อยได้สักพักเนี่ย ผมก็ ไปแปรงฟันอีกรอบแล้วก็นอนเลย พอนอนได้สักพักเพื่อนอีก ฝั่งหนึ่งอ่ะมันเป็น ห้องแบบฝั่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่ผมโชว์ภาพให้ดูอ่ะ โอเค แล้วเนี้ยพอผมนอนได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงไอ้เพื่อน อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่มันแบบนอน แบบขนานกันอ่ะ มันหัวเราะ อะไรกันก็ไม่รู้ พอมีคน อย่างเงี้ยเขาก็ อะไรกันไม่รู้ ว่าแต่ขำแบบเบาๆอ่ะขำแห้งๆ คุณโชติที่เป็นแบบ เขาเป็นคนมาคุมไงเขาบอกว่า ถ้าใครไม่นอนจะให้ไปวิ่งรอบ ค่ายนะ ให้ทุกคนก็เลยนอนกัน จังหวะที่นอนเนี่ย อันนี้ผมขอพูดเลยนะขออนุญาตพูดโอเค คือ จังหวะที่นอน ก็กำลังแบบจะหลับอยู่แล้วแต่อยู่ๆได้ยินเสียง อย่างเงี้ย รู้เลย แล้วเพื่อนผมอีกคนนึงก็ได้ยินนะเขามาเล่าให้ฟังตอนเช้า เนี่ยเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อ To be continue ครับติดตามชมตอนต่อไป โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ไปเข้าค่ายลูกเสือ part แรกจูล่งไดอารี่ ตอนที่2 2.1 นะครับเดี๋ยว 2.2 จะมาในเร็วๆนี้ ถ้าใครอยาก ติดตามรับชมตอนต่อไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ก็จูล่งChannel นั่นแหละ โอเคสำหรับวันนี้จูล่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย